ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยนะพี่น้องเด้อ รัฐบาลไทยของปู่คำชนพี่น้อง อันนี้คือมือวัดวันที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปด รัฐบาลไทยออกพี่น้องแปดหนึ่งแปด แปดเก้าสี่ ครับเลขล่างก็ออกห้าสี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาส่วนเลขหน้าเลขนี่จดเอาได้พี่น้องเด้อแคปเอา หน้าครั้งที่หนึ่งหน้าครั้งที่สองท้ายครั้งที่หนึ่งท้ายครั้งที่สอง นะครับ ตรง ครับเป็นจังไหนเนาะพี่น้องมีผู้โชคผู้หมานบ่นอ กับปู่คำชนพี่น้อง นี่นะครับ หนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดเลขเด็ดปู่คำชนพี่น้องบนล่างวิ่งเก้ากับศูนย์พี่น้อง มาเบิดเลยทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้อง ส่วนล่างห้าสี่เป็นบ่ครับในชุดวินนะครับ ส่วนจับคู่เก้าสี่เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ ปู่คำชนนะครับถือว่า สุดยอดเลยพี่น้อง แต่ว่าเลขห้าสี่เพิ่นบ่จับให้ นะครับ จับแต่ศูนย์ห้า นะครับ ทั้งชุดวินทั้งจับคู่ถือว่าแตกทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็ มาแล้วพี่น้องต่องวดได้พี่น้องเด้อเพิ่นส่งมาให้ต่องวดแต่ว่าพ่อแต้มยังบ่ของกองจะมาลง นะครับ ยากนำเด็กเล่า <laughs> เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ เลขเด็ดปู่คำชนพี่น้อง ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ ครับ สิบหกเนาะพี่น้องเนาะสิบหกมีนาคม ครับสองห้าหกแปด ครับเลขเด็ดปู่คำชนนะครับ คือเก่าแล้วพี่น้องบนล่าง ครับบนล่างวิ่งนะครับ เก้ากับศูนย์นะครับ ครับวันนี้ชุดวินเพิ่นนะพี่น้องเด้อ เจ็ด แปด เจ็ดแปดสามเก้าพี่น้อง โอ้ ล่มล่ม ครับมาเบิ่งจับคู่พี่น้องบ้านนี้ จับคู่ เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สามแปดนะครับ ครับก็มีเน้นนะพี่น้องเด้อปูเพิ่นเน้นให้นะพี่น้องเนาะ เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด สามแปดพี่น้อง เอาศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเก้าแปดที่เหลือเนาะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้เลขสามตัวได้พี่น้อง ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า สามนะครับ ครับเน้นศูนย์เก้าเจ็ดพี่น้อง ครับก็ถือว่าเลขบ่หลายหางนะพี่น้องเนาะ เฉพาะสองตัวกับหกหางนะครับ เอาคอยปังปังอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งนะพี่น้องเนาะปูเพิ่นส่งมาให้นะครับ รัฐบาลไทยสิบหกมีนาคมหกแปดปู่คำชนพี่น้อง สองตัววิ่งรูดเก้ากับศูนย์ชุดวิ่นเจ็ดแปดสามเก้าพี่น้อง ครับเก้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าแปดศูนย์เจ็ดศูนย์แปดสามแปดเนี่ยพี่น้องเน้นเก้าศูนย์เก้าเจ็ดสามแปดพี่น้อง เลขสามตัวก็เน้นศูนย์เก้าเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาชัดเจนนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย มาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าปังๆอีก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ อ่ะสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเนาะเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ อ่ะพอกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม